เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวนี้พบเกม State of Decay นะผมก็เป็นเกมที่ผมเคยสัญญาทุกคนไว้ว่าผมอยากจะซื้อมาเล่นตอนช่วงปีใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สอยมาแล้วนะครับผม ก็มาดูที่ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งมันจะมีภาค 3 ออกไหมนี่ฮะมาอีกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นปีนี้หรือปีไหนนะฮะ ไหนๆเกมนี้มันลดราคาแล้วผมก็เลยจัดมันซะแล้วก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง มันมีธรรมดาด้วยแล้วก็ Breakdown แล้วก็ Lifeline ผมไม่มั่นใจว่ามันคือระดับความยากหรืออะไรนะ เดี๋ยวผมขอเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันฮะ แบบธรรมดา ผมก็ได้เข้าไป setting เรียบร้อยนะฮะเพื่อนๆในเกมในอะไร ก็ยังไม่รู้ระบบอะไรมากมาย มาเลย ไปลุยพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ เพื่อความมัน เกมเนี้ยบอกเลยว่า มันต้องมันแน่ๆภาคเนี้ยแต่ผมไม่เคยใช้นะ
Holy shit, man!
ไม่เคยใช้ <laughs> ไม่เคยเล่น
Holy shit!
เกิดอะไรขึ้นเอา เฮ้ย
Hold on, I'm coming.
น่าจะคงระบบเดิมอยู่มั้ง ตีหวดๆเหมือนเดิมอะ
These guys want to eat us!
กดชิปป่ะ ไม่ใช่ฮะ
You okay?
โอเคไหม
One of those psychos tried to bite me, but yeah.
เห็นโดน กัดไปทีนึง
Yeah, I'm fine.
Well, we can't just stay out here in the open, that's for damn sure.
ภาพก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
Ranger station?
Ranger station. Maybe we can find some help there.
กดชิปนะ ฮะ
What the hell, man? We're gone 2 weeks and what?
กดเทปป้าคือการ โดด
Everybody takes up cannibalism?
Beats me.
กดชิปเป็นการวิ่ง ก็เข้าใจได้ไม่ยาก โย
Incoming!
มาเลยมาเลยพวกซอมบี้นี่ก็เดินเข้ามาใกล้เราได้นะ อ๋อนี่ไง เนี่ยกดเทปป้าผมลองดูนะฮะ มันกระโดดหวดจริงๆว่ะ เทปป้า โอ้ยมันไทท่าได้หมดเลยนี่ว่ะ ว่ะ ผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะใช้ท่าแบบนี้ได้ ดูดิดูดิอันนี้ผมวิ่งไปเฉยนะ โดดถีบไปที
These guys look messed up too.
Yeah.
ไม้ฟาด
Stay low,
ไม้ ฟาด
keep quiet. Maybe we can get past them without being spotted.
นี่ไง <laughs> อันนี้ผมก็เดินเกินไปเหนื่อยเหนื่อย ใจเย็นๆเดี๋ยวเหนื่อยตาย มีไหมไม่มี มีแต่ด้านหน้านะ เราไม่มีปืนฮะอ๋อเนี่ยกดแท็บอ๋อเนี่ยเป็นช่องเก็บของเรา รู้สึกว่าอันนี้คือ เป็น quest เหรอ มาดูทีแล้วกันแท้ตอนนี้ คือแบบซอมบี้กำลังโซกันหนักเลยตอนนี้ มันจับได้ปะ ผมว่าผมกด มันจับได้เว้ยนี่ไงขอบคุณมากเพื่อน กดเลยจับวะ อ้าว เดี๋ยวผมขอลองดูปุ่มนั้นหน่อยดีกว่า นี่ไงก็คือกด C เหมือนเป็นการแบบว่า ย่อๆอะไรอย่างนี้ ทำสแน็คนะครับผม ถ้ากด C ค้างคงจะเป็นแบบการย่อปกติอะมั้ง ผมอยากรู้จากการจับกด C เหรอ กด Z เหรอ กด T เป็นไลท์ นะ อ๋อกด T เปิดไว้ทางไฟฉาย โอ้ยซอมบี้ซอมบี้
Dude, they're not slowing down.
เนี่ยโย อ๋อเนี่ย อ๋อเนี่ย อุ้ยโอ้โหโคตรเท่อันนี้เมื่อกี้ผมกด Z นะ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวค่อยไปเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชิน บอกได้นะครับว่าทำยังไงบ้าง
Help me move this against the wall. We need to clear a space for
กด E นะเปิดประตู
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
What's going on is there's more of them up here than I expected. We need to sweep the rest of the cabins for survivors. But I've got injured people here I have to tend to.
อะไรวะนะ
Okay, we'll see what we can do.
We will?
I appreciate it. There's a water tower out back that has a good view of the campgrounds. Might be worth your while to climb up there and have a look around first. We've got some supplies in the locker over there. Take what you need and stay safe out there.
เย้ เฮ้ยนี่คือบ้านของเราเหรอเนี่ย อ๋อมีกระสุนด้วย ไม่มีแฮะ หรือว่าเราต้องหาพวกกระสุนพวกอะไร ไม่มีของ <laughs> ไม่มีของเลยแฮะ อะไรกันครับนี่ เดี๋ยวเราต้องไปไหนวะเนี่ย
Yo, yo, yo.
เออเฮ้ย
I haven't earned this.
หรือว่าผู้หญิงคนนั้น บาดเจ็บอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I already took my fair share.
อันนี้ผมยังไม่รู้จักทุกคนดีเลยฮะตอนนี้ ทุกคนเหมือนกับว่ากำลังจะเคลียร์บ้านอยู่แน่ ผมคงต้องออกไปด้านนอก เพื่อที่จะไปกระทืบซอมบี้ ที่มารบกวน นี่ไงผักอ๋อ กดซัดเป็นผัก นี่ไง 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 นี่ไงนี่ไงทุบทุบทุบแหลกโอ้ เหนื่อยชิบเป่ง
I think I can get a decent view from up there.
แล้วทำอะไรต่อ อ๋อเนี่ยกด M ดูแมปได้ โอเคโอเค ไป เราคงจะขึ้นไปแท็กเหมือนเดิมนะ เหมือนภาคแรก
I think I can get a decent view from up there.
ใช่ไหม เราต้องขึ้นไปแท็ก ว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง มาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
I'm there.
เอานี่ไง เนี่ย
Gonna take a look around.
<laughs> ไม่ได้เหมือนภาคแรกเหมือนภาคสอง แหมเรานี่เข้าใจผิดภาคไปจะได้ ตรงนั้นอีกที่หนึ่ง เหมือนมีกล่องอะไรทักอย่าง ตรงนั้นอ๋อเป็นคาบิน เป็นบ้านกระท่อมใช่ไหม หรือบ้านธรรมดา เราต้องไปดูของในนั้นน่ะ วืบตรงนี้ด้านล่างอีกแล้วตรงนั้นมีรถ
I think I've seen enough for now.
เยี่ยมเลย
You hear that?
Gunshots.
เอาเมื่อกี้ผมผลักเพื่อนผมลงมา <laughs> เอ้ยเจ็บเลย
Yeah. Guess we're not the only ones having a bad day.
เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้เป็นกระสุน ตรงนั้นคือที่ที่เราต้องไป ผมอยากไปที่รถอ่ะ รถผมรถอยู่ตรงนี้นะ เราไปดูรถสักหน่อยดีกว่า เผื่อได้ใช้งาน แล้วสมมติถ้าผมเจอพวกไปโลพวกอะไรอย่างนี้จะเป็นไงวะเนี่ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว กระทืบมันสวย เข้าได้ปะวะ เข้าไม่ได้อ่ะ เราต้องเข้าทางนี้
All quiet here.
เข้ามาในนี้มันเก็บอาวุธเลย อ๋อ ไม่มีของแฮะ เนี่ย ไม่มีอะไรให้หาเลยตรงนี้ ถ้าเป็นสีดำกาลาบาดแสดงว่าไม่มีของเหรอ น่าสนใจนะครับ งั้นต้องเดินไปทางนี้ โอ้ ที่นี่มันช่างอันตรายซะเหลือเกิน แย่แล้ว ประตูเปิด หลังรถไม่มีอะไร เราคงจะได้ใช้งานรถคันนี้ การบังคับก็ยังแบบ เข้าใจอยู่นะว่ามันเก่านะฮะ
I'm not alone in here.
โอ้โห แล้วดู รู้ว่าอยู่ว่าซอมบี้มันต้องอยู่ในนี้ ยังจะเดินไปให้มันจับอีกเนาะ คนเรานี่ก็แปลก
That's not good.
แย่ละ อาวุธพัง <laughs> เป็นไง แอบรู้แบบเนียนๆ แล้วอาวุธพังเราจะหาอาวุธจากไหน นอกจากของอยู่ในคลัง อ้าว อ๋อเรากดเทปป้าเพื่อจะรูทของ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อาวุธไม่มีแต่เราก็ยังมีมีดสั้น ที่นี่มีของแค่นี้เอง มาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว มาแล้วเพื่อน สวย <laughs> ด้านนอกนี่ ก็ไม่น่าจะมีละรถคันนี้ใช้ได้ปะ
It's locked.
นะรถล็อก โอ้ย ป่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าครับเพื่อนๆ ป่ะ นั่นนะมาละซอมบี้ ปุ๊บไปข้างหลังมัน โอ้เฮ้ยโอ้โหมันยังวกกลับนี่ไง โคตรเท่ โอ้โหซอมบี้พวกนี้อันตรายตลอดเวลาเลยอะ กดอะไรกินยาวะ อ๋อกด F เป็นการกิน painkiller แทน กด F นะครับผม แคมป์นี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะเอ้ยเนี่ย
All quiet here.
มีของให้หาอยู่ ของที่หาจะเป็นสีขาว
Nice.
เราจะใช้ยังไง อ๋อกด Q เพื่อใช้ แล้วกดอะไรดับ ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ไง อ๋ออันนี้คือของที่เขาต้องการ โอ้โห บอกเลยว่าเราต้องทำอีกเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆ ต้องไปบ้านหลังหน้า กับอาวุธของเราที่ไม่มี เราจะใช้อาวุธไม่เป็น นี่ไงนี่ไง ไปด้านหลัง ถีบหน้าเขาให้โคตรเท่ โยกิ้งลบ เตะตัดขา นี่ โหระบบการต่อสู้นี่คือเฟี้ยวมากๆเลย เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ อะไร อะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออเออโอ้โหโอ้โห <laughs> ใจเย็นเพื่อน
I'm not alone in here.
บ้านหลังนี้มีอะไรไหม รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีเนี่ย มีกระเป๋าที่วางอยู่ มีซอมบี้ด้านข้างด้วย กิ้งลบเอาเฮ้ย ขึ้นไปไหนเพื่อนเอา นี่ไง นี่ไง ข้างๆข้างๆข้างๆมาแล้ว มาเยอะป่ะ อีสวกสวกสวก
Damn, I'm
สวกยับ เราไป เอาเพื่อนเอ้ย เออ นี่อ่ะถีบหน้าเขาให้ เมา เมื่อย แถมเหนื่อยไปในตัว จู่ๆก็เหนื่อยเฉย ตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่ง แย่ละต้องเข้าทางไหนดีวะเนี่ย
I'm not alone.
เออหลัง เกือบโดน เกือบโดน หลบหลบหลบนั่นนะหลบได้อยู่เว้ยโย โย โยไม่ต้องเพื่อน กูคนเดียวได้อยู่ แต่ตอนนี้ ตรูเหนื่อย <laughs> ยังมีซอมบี้ด้านข้างอยู่ ได้ขวาละเยี่ยมเลย แล้วกดใช้ยังไงครับ
Nice.
เห็นนะ เราต้องว่างลากมาวางไว้ที่อาวุธป่ะ เดี๋ยว อ๋อหรือว่ากดอ๋อกดย้ำๆไปให้มัน
Incoming!
ติ๊กขึ้นไปมันจะใช้ขวานทันที อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
All quiet here.
เอาไม้หมดของ จะต้องเรียนรู้ระบบเยอะเลยนะผมเยอะเลยอะ
Okay. I think that's about all there is to find here.
ไม่ใช่ แบบ
So what now?
ง่ายๆไม่ใช่ แบบง่ายๆ
Head back to the station or go check the lake cabins?
ตรงไหนอีกวะ
Or we go check out those gunshots we heard.
หน้าห้องหน้าห้อง
<laughs> All right.
เฮ้ยเลเวล2แล้ววะเฮ้ย
I know forgotten about that.
มาเลยมาเลย โย นี่ไง นี่ไง นี่ไงสับเละ อะไรครับ ทำไมผมกิ้งหลบรัวๆงี้วะ <laughs>
Damn, I'm tired.
ป่ะ มันมีของเราต้องหาก็คือ กระสุนตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอไปบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกัน ไป ผมยังคิดอยู่ เพลงที่ผมได้ยินเนี่ยคือเป็นเพลงที่แบบผมได้ยินภาค2นะ แสดงว่ามัน เอาเพลงจากภาคแรกมาใส่นะฮะภาค2ซอมบี้นี่ฉลาดเหมือนเดิมนะ ได้กลิ่นคนนี่คือเดินมาตลอดเวลาเลย ทางในพึบเลย อะไรครับ เฮ้ย เราจัดการด้านในดีกว่า ข้างในโล่งแล้ว
Not alone.
หาของต่อ เยี่ยมเลย ให้เพื่อนจัดการไป
I'm lucky they didn't hear that.
<laughs> มีแต่ยานั่นเลยครับผม มีแต่ยา นี่ไง ไป เดี๋ยวเราต้องไปในจุดตรงนี้เนาะ จุดที่เขาบอกให้มา ก็คือตรงนี้ ซึ่งเราไม่เห็นมาร์ก กระแทกประตูห้องน้ำ <laughs> โอเค มีห้องน้ำก็ต้องมีของ 3 ตำแหน่งใช่ไหม เฮ้ย มันไม่บอกอะไรเรานะ โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีละ คงสังเกตว่าบ้านมันน่าจะคล้ายๆกัน กับภาค2เนี่ย แต่ระบบในการโจมตีมันค่อนข้างจะแตกต่างนะฮะ มา ได้ยามาแล้วครับผม ตรงนี้ น่าจะเกลี้ยงละ ถ้ามันขึ้นกระบาดนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น เอาล่ะ เหมือนเราต้องไป อีกที่หนึ่ง เพราะว่ามันน่าจะมีของอยู่ นะครับ เขาบอกให้เราไปตรงนั้น ไปเอากระสุน โอ้โห ไกลไหมน่ะ ฮะ ตรงนั้นเหรอ แล้วผมโดดตรงนี้ไปได้เหรอ ถามจริง ผมต้องไปทางอื่นวะ ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องห้าวอ่ะ ลองลงไป นั่นไง
Strand?
เจ็บตัวฟรี <laughs>
Well, this an asshole. All right, we don't want any trouble.
เหมื อนเขาขอความช่วยเหลือนะฮะ มาเลยไปเลย เดี๋ยวช่วยอย่าช่วย ไหนอ่ะ เฮ้ย มีปืนด้วยว่ะ แต่ผู้หญิงคนนี้โหดจริง เอาว่ะ โห ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
Holy shit, are you okay?
เป็นไงโอเคเปล่า
You mean aside from being lost in the woods, attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die?
หืม
Yeah, I'm peachy.
Sorry I asked.
<laughs>
So, is it this bad everywhere?
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on, but we didn't have time for orientation.
Well then, let's get the hell back there. You want to take point, or should I?
เย้ เรียบร้อยนะครับ กลับบ้านนะฮะ ไปกลับบ้านกันดีกว่าครับ ตามกันมาเพื่อน ใน นี้มีของด้วยหาแป๊บ
All quiet here. I'm lucky they didn't hear that.
ได้กระเป๋ามานะครับเดี๋ยวเราไปยัดคลังไว้เลย ตอนนี้ไม่น่าจะมีละ ไปละจ้า บ้านแต่ละของเรายกกิ้งลงไป โอ้โห เพื่อนติดขี้ไปก่อน หลังเข้ามาเพื่อน ไป กลับเข้าบ้านแล้วผม น่าจะจบ โอ้เหนื่อย ตรงนี้เป็นลานจอดรถแน่ๆเลย เราไม่มีรถเลย ดูดิของยังเหลือน้อยเลย
What the hell?
I thought you said you had survivors holed up in here.
เอา คนในบ้าน
They were fine just a minute ago.
โดนแดกหมด
Obviously not anymore.
Guys, guys, come on. We gotta at least check the place.
เอา
Somebody might have survived.
ซอมบี้บุกกินคนในบ้านหมดเลยนะครับผม ไม่เหลือเลย โชคดีเพื่อนเอ้ย
He's gone.
<laughs>
Yeah.
ว่า
Poor bastard.
อยู่ไม่ได้แล้ว บ้านหลังนี้
Well, let's see if he's got a wallet on him or something.
What the hell, Ed?
To check his ID, for Christ's sake.
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนแดก เอา
Get it off! Get it off! Get it off!
ไปยืนดูเพื่อนโดนแดกทำไมเนี่ยฮะ
Ah!
เอาเพื่อนโดนกัดว่ะ
That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead.
เฮ้ยในเรื่องดรา ม่าเหมือนกันนะเนี่ย
How the hell does that happen?
I don't know, man. Doesn't make sense.
ในเรื่องดรา ม่าเหมือนกันว่ะ
We can't stay here. Come on, let's grab what we can and get moving.
เอาแล้วไง เราต้องไปดู quest ต่อนะฮะแต่ว่า เอากระสุนไปได้ครับ
Where the hell am I gonna carry this?
เราเอาของเก็บไว้ในนี้ได้ เหมือนจำแนกแยกของได้ โอเคเก็บไป เราเก็บทีละชิ้นได้ไหมไม่ได้เนาะ อันนี้ขนม อ่ะเก็บไปก่อนแล้วกันทแน็ก เก็บไป กระสุนเก็บไป เหมือนเรา ยังไม่มีปืนให้ใช้นะ
Where'd you come from?
เราก็เก็บไปก่อน
Me and a couple guys from the unit came up here to do some deer hunting.
เอามาใช้ ทำไม แล้วก็
Were you in the army?
You don't miss much, do you?
ของเราก็มีประมาณนี้
Anyway, we were on our way back when these psychos rushed us out of goddamn nowhere.
What happened?
เราต้องมาดูต่อนะฮะ
You see me? You see Coltner Strand? Do the math.
แต่ว่ามันยังไม่ใช่ part นี้ผมโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ